มันก็ไม่ได้เกมใหม่แล้วแหละ แต่ ผมว่ามันยังสนุกอยู่นะ ทีเนี้ย สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ ง่ายๆนะ ซื้อ Battlefield 4 นี้รู้สึกมันจะขึ้นกับ Origin นะ เอ้ยผมอยู่ในโหมดไหนวะเนี่ย เอ้ยมันไม่ได้โหมดไอ้นี่นี่หว่า ตอนแรกนึกว่าเล่นโหมดเฮ้ยอะไร อ่ะช่างมัน โอ้มีคนชูใจดีจริง อธิบายเอางี้ดีกว่าผมอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับเกมนี้ มันก็ shooting เป็นเกมแนว shooting ไม่มีอะไรมาก ในโหมดเนี้ยรู้สึกจะเป็นโหมด อะไรวะเนี่ย Conquest More ก็คือ Conquest More ก็คือยึดธง คือ ยึดธงไปเรื่อยๆ และทีเนี้ย มันจะมี ticket remaining ข้างบน เนี่ยก็คือจะเป็นแต้มลดไปเรื่อยๆ ถ้าใครแต้มเหลือศูนย์คนนั้นแพ้ง่ายๆ ลุย อ๋อแล้วอาชีพมัน เรียกว่าอาชีพเลยนะ ก็คือมันจะแบ่งออกเป็น3-4 คลาส Engineer แล้วก็อะไรอีกนะ โอ้ยเหี้ย เดี๋ยวให้ดูเลย ถ้าไม่มีคนชุบนะ แต่มันมีคนชุบ เนี่ยก็จะคือ ชิบหาย กดผิด กดอะไรฆ่าตัวตายวะ กด G ป่าวะ G ไม่ใช่ ลืมกดอะไรฆ่าตัวตาย อ่ะช่างมัน ก็คือมันมีประมาณ4อาชีพ ประมาณว่าถ้าจำไม่ผิดนี้น่าจะมี Assault Assault นี้น่าจะเป็นหมอ Engineer ประมาณว่า ซ่อมรถถังได้ แล้วก็ทำลายรถถังได้ ทำลายรถถังในที่นี้หมายถึงว่าทำลายรถถังฝั่งของศัตรู แล้วก็จะมีพวก นี่ไง sniper จะใช้ชื่อว่า Recon แล้วก็จะมีพวกปืนกลหนัก จะใช้เป็น support อย่างนี้ ใช้เป็นอาวุธหนัก Recon นี่คือ sniper ก็คือเราสามารถปรับแต่งได้หมดเลย ว่าเราจะเอาอะไรไปบ้าง เนี่ย อันนี้ Engineer จะมีเนี่ยปืนทำลายรถถังเป็นพวก อย่างเช่น ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะ ก็คือจากนี่ไล่ขึ้นถึงนี่ จะเป็นที่สามารถทำลายรถถังได้หมด เป็นปืนสามารถทำลายรถถังได้ ส่วนนี่ลงมานี่2อันนี้จะเป็น anti air อย่าง anti air missile อันนี้ก็เหมือนกัน Stinger นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ anti tank อันนี้เหมือนกัน anti tank แต่ละปืนก็จะมีความต่างกันออกไป แล้วแต่เราจะเลือกใช้ ส่วนผมอยากชอบเล่นเนี่ย Assault ก็จะมีปืนอีกเยอะแยะไปหมดเลย อย่างนี้ คือปืนแต่ละปืนเนี่ย เราต้องปลดล็อกมันด้วย มันจะมีปลดล็อกหลายอย่าง ทั้งเราเล่นในโหมดออฟไลน์ที่เป็นแบบโหมด mission อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ผมเลือกใช้ปืน AEK 971 นี้ ไม่รู้ทำไมเห็นเขาใช้ เขาฆ่าได้ ผมใช้ฆ่าใครไม่ได้ ทำไมก็ไม่รู้ ชิบหาย แต่จริงๆ ผมชอบปืนของไอ้นี่นะ Engineer ไอ้ PB 2000 ตัวเนี้ย คือรู้สึกว่ามันนิ่งดี ก็เลยชอบมัน ประมาณนี้ ทีนี้เราก็ไปเลือกเกิดดีกว่า อีกอย่างหนึ่งทีม squad ก็คือเป็นเลือกหมู่ เนี่ย 5/5 ก็คือคนเต็ม 5 คนใช่ไหม ทีนี้ผมตอนนี้ผมอยู่ Echo หมู่ Echo ผมเปลี่ยนดีกว่า ไปจอย Bravo นี่ พอปรากฏจอยเสร็จ เราสามารถเลือกเกิดกับเพื่อนได้ อย่างนี้ แบบนี้ แบบนี้ แต่ถ้าเพื่อนเราเกิดการต่อสู้ มันจะขึ้นสีกระพริบกระพริบ มันจะทำให้เรา ไอ้นี่ไม่ได้ จอยไม่ได้ อย่างนี้ ไป ลุย ลุยต่อ ต้องมาคนลุยต่อ ฆ่าใครได้ยังเนี่ย น่าจะยัง ปฏิบัติการอัดมุม เราก็ปาระเบิดมันเข้าไปดิ Last Man Squad ก็คือหมู่ตายหมดแล้ว ตื่นขึ้นมาพวก วิธีปั๊มแต้มง่ายโอ้ยชิบหายได้ยินเสียง sniper ตื่นขึ้นมาพวก วิธีปั๊มแต้มง่ายๆ ตื่นขึ้นมาอีกพวก ปั๊มแต้มง่ายๆ ผมว่าเล่นอาชีพเนี่ย มันจะปั๊มแต้มง่ายมาก แต้มคืออะไร แต้มคือนี่คะแนนด้านหลัง ที่เป็นสกอร์ มันจะทำให้ level up เรา up เร็ว ผมว่านะ สำหรับอาชีพนี้มันจะทำให้เลเวลเราอัพเร็วอะไรอย่างเงี้ยง่ายขึ้น จริงๆผมไม่ได้เล่นอะไรเก่งหรอกอาศัยว่าอึด เล่นบ่อยๆ ก็ พอรู้บ้างบ้างนะต้องบอกว่าบ้าง เพราะมันไม่ได้รู้ทั้งหมด เราอาศัยว่าให้เขาไปก่อนแล้วเราค่อยซ้ำนี่แสดงว่ามีคนอยู่ฝั่งซ้ายอย่าฆ่าตายนะ โอ้ย โห อุตส่าห์เป็นคนดี เราเกิดกับเพื่อนแล้วเราไปลุยต่อ นี่เมื่อกี้มันฆ่าเราตรงนี้ ชุบขึ้นมา มีคนชุบไปก่อนละ ชุบขึ้นมา ปาระเบิดเข้าไป โอ้โห RPG เฮ้ยมันยั่วตายั่วใจมากเลย แต่เราโดนยิง เรามีระเบิดเราต้องกระโดดหนี ไม่ได้คิด เอาละ เอาละใครจะเป็นหน่วยกล้าตายกับเราไปดิ เฮ้ยมึงไปดิมาแล้ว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 โอ้ยโอ้ยเหลือ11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 นี่ มันเป็นหน่วยพยาบาลมันก็ดีตรงนี้แหละ ฮิวเลือดตัวเองขึ้นมาได้เพื่อนไปเราไปเพื่อนไปเราไปเราบอกเลยเพื่อนไปเราไปเพื่อนไปเราไป ไปไหนเจอศัตรูอยู่นี่พวก อยู่นี่ยิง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  อ๋อแล้ววิธีการเล็งเกมนี้ผมว่ามันง่ายอยู่นะ คือ มันเล็งไปทางไหนมันก็ไปทางนั้นน่ะ เฮ้ยไม่มีคนไปใช่ไหม เราไปคนเดียวก็ได้เราเก่งอยู่แล้วหรือวะ เก่งหรือวะอ้าวฐานเรานี่มา แต่กำลังมีคนยึดอยู่ดูง่ายๆตรงแผนที่มันจะกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บแบบนี้ คือมันมีคนอยู่ เนี่ยแสดงว่าอยู่หลายคนด้วย คือถ้าเราสมมุติว่าธงเรามันเราอยู่1-1อย่างเงี้ยหมายถึงว่า1 ต่อ 1ถ้ามันยึดธงอยู่เนี่ยแสดงว่า เนี่ยอย่างเงี้ยแสดงว่ามันอยู่หลายคนถ้า1-1มันจะ พลังธงจะไม่ลด แต่เนี่ยน่าจะมีหลายคน เราทำไง เราก็ยิงมันดีกว่า มันหนีมันไม่ตายอ่ะมันไม่ตายอ่ะ เราขอโทษโหคนไทย เฮ้ย เราเพื่อนบ้านไม่ใช่เพื่อนบ้านสิเราต้องบอกคนบ้านเดียวกัน <laughs> ไม่รู้อะ ไปไหนดีวะอันเนี้ย in combat อย่างเงี้ยแสดงว่าเราเกิดไม่ได้แต่ตอนนี้เราเกิดได้แล้ว นี่คือไปไหนนี่คือไป C แต่เราจะบู๊ตรงนี้มันใกล้กว่า เราหา เจอแล้วหนึ่งคน มาทำไม มาทำไมมาทำไมอุ้ยเชี่ย RPG เอ้ย ทำไมเราสู้เขาไม่ได้วะ นี่ก็ใจ โอ้ยเพียบเลยใช่ไหม จริงๆเราไม่ต้องเลือกเกิดกับเพื่อนก็ได้ถ้าสมมุติว่า เราเกิดแบบเนี่ยธงอย่างนี้ก็ได้ เฮ้ยอย่างนี้ตายโอ้ย เอาละครับฐาน C เรา น่าจะโดนยึด เอ้ยฐาน B แต่เพื่อนเรามาหมดแล้วเราอัดกันตรงนี้ล่ะ โอ้ย RPG ระเบิด ระเบิด เอาสิ เอาสิอยู่ข้างบนเยอะใช่ไหมมาสิโอ้เก็บสองจ้าใช่ไหม ใช่ไหม เคมอ ไอเคมอ ใช่ไหม Don't block <laughs> เฮ้ยเกิดด้วยเกิดด้วยเกิดด้วยอย่าเพิ่งตายนะเกิดด้วยเกิดด้วย เอ้เกิดไหนดีวะ ไปที่เดิมเราดีละ เราไปอัดรูล่างเลย ข้างบนปล่อยเขาบูกันไป โอ้เลือดไม่ล้นเลย น่าจะมีสองคน อยู่ข้างล่าง เอาละ เราลองใหม่ ชอบไปคนเดียว เป็นแนวคิดที่แปลกอีกอย่างหนึ่ง แทนที่จะไปกับเพื่อนไม่เอาไม่เท่ ไปคนเดียวเท่กว่า นี่เอาเงียบๆไว้เอาเงียบๆไว้ อย่าหายใจโอ้ยโอ้ยเงียบเป็นไงล่ะเงียบเงียบ เงียบดีนัก อะไรวะ นี่สกอร์เรายังไม่ติด1 ใน 15เลยนะเนี่ย นี่เสียงอย่างนี้แสดงว่าจะจบแล้ว ดูซิ จบแล้ว ไม่ได้ทำอะไรช่วยประโยชน์เขาเลย <laughs>
One.
นี่คือแต้มที่ผมทำสกอร์ได้ แล้วนี่พวกริบบอน พวกริบบิ้นอะไรพวกเงี้ย มัน เรียกว่าอะไร มันจะเอาไว้สะสม หรือว่าเอาไว้ปลดปืน หรือว่าเอาไว้อะไรต่างๆ ต้องดูรายละเอียดอีกทีนึง โอเค ประมาณนี้ครับ